รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คิดการไกล สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้องทันนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์ในรายการคิดการไกลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะทันจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาให้โอกาสตัวเองค่ะเรียนรู้แนวทางแนวคิดใหม่ๆเพื่อให้เรานะคะไปได้ไกลไกลเท่าที่ใจเราฝันไว้ในรูปแบบของเราเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญท่านเดิมค่ะที่จะมามอบเรื่องราวดีๆนะคะพร้อมกับแรงบันดาลใจใหม่ๆค่ะแต่วันนี้จะเพิ่มเติมอะไรบ้างเนี่ยเราไปพบกับเธอกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทันก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะเป็นผู้มอบความสามารถแล้วก็เป็นผู้นำอีกด้วยนะคะคุณสุพิญญากลางนรงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะอยากให้พี่เก๋นะคะแนะนำตัวคร่าวๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ชื่อสุพิญญากลางนรงค์นะคะ ชื่อเล่นก็เก๋นะคะ ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการกสทช.นะคะ หรือชื่อยาวๆว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระหรือว่าเป็นองค์กร regulator นะคะ ที่กำกับดูแลผู้ประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์แล้วก็โทรคมนาคมในประเทศไทยค่ะ
แล้วขอบเขตการทำงานของพี่เก๋เนี่ยคือดูแลส่วนไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆท่านผู้ชมก็คงคุ้นหูกับกสทช.อยู่บ้างนะคะจากการประมูลคลื่นความถี่
ค่ะ
3G 4G ทีวีดิจิตอลนะคะ รวมทั้งเรื่องของการกำกับดูแลเนื้อหาสาระในทีวีโทรทัศน์ด้วย
ค่ะ
ขอบข่ายงานทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็นภาษากฎหมายจะเรียกว่าเราทำหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่ซึ่งเป็นทรัพยากรสาธารณะ
ค่ะ
บนฐานการแข่งขันเสรีเป็นธรรมนะคะ แล้วก็กำกับดูแลการประกอบกิจการ ซึ่งก็ดูทั้งในแง่เรื่องของมาตรฐานเทคนิคเทคโนโลยีคุณภาพสัญญาณรวมไปจนถึง การแข่งขันที่เป็นธรรมในอุตสาหกรรม แล้วก็การคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ อืม
หน้าที่โดยส่วนตัวเนี่ย เป็นกสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภค เพราะฉะนั้นก็หลักๆก็จะต้องเนี่ยแหละค่ะคอยเป็นปากเป็นเสียง รับเรื่องร้องเรียน
ค่ะ
ผู้บริโภค แล้วก็ผลักดันประเด็นการแก้ปัญหาต่างๆในกสทช.นะคะ
อืม
ซึ่งก็รวมถึงคนพิการคนด้อยโอกาสด้วย ซึ่งอยู่ในขอบข่ายงานของผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ อืมแล้วทางส่วนที่พี่เก๋ดูแลเนี่ยค่ะมีการดูแลและเข้าถึงสิทธิประโยชน์ให้กับคนพิการยังไงบ้างคะ
ค่ะคนพิการจริงๆก็เป็นหนึ่งในพลเมืองหรือหนึ่งในผู้ใช้บริการหรือผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องมี หลักการตามแผนแม่บทของเราหรือสิทธิในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ต้องมีหลักประกันการเข้าถึงนะคะจริงๆที่เสมอภาคเท่าเทียมกันกับ
ค่ะ
ส่วนอื่นๆนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วก็ยังมีช่องว่างตรงนี้อยู่มากนะคะ
อืม ค่ะ
ตรงที่ว่าเรามีทั้งคนหูหนวกคนตาบอดนะคะซึ่ง
อืม
การรับสื่อ audio visual หรือว่าสื่อวิดีทัศน์เนี่ยบางครั้งก็มีข้อจำกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
เช่นถ้าคนหูหนวกก็ฟังไม่ได้ยิน 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็พยายามผลักดันเนี่ยให้อุตสาหกรรมทีวีเนี่ยเห็นความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า closed caption นะคะหรือว่าเรื่องของภาษามือมากขึ้นแล้วเราก็บังคับให้มีทีวีเนี่ยต้องมีรายการแบบนี้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปจนถึงคนตาบอดเนี่ย คนก็บอกว่าเป็นคนตาบอดแล้วทำไมจะต้องอยากดูทีวีอีกซึ่งจริงมันเป็นสิทธิของเขาที่เขาควรจะได้ดูทีวีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆทีวีบางครั้งเนี่ยมันก็มีช่วงที่มันนิ่งสื่อด้วย
อืม
สายตาซึ่งคนตาบอดจะไม่รู้ว่าคืออะไรในระดับสากลเขาก็มีการส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
audio description ตรงนี้
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่และก้าวหน้ามากในสังคมไทยเองสื่อยังไม่ได้ตื่นตัวเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ในโครงการปีนี้ที่เราจะผลักดันต่อเนี่ยเราจะมีโครงการส่งเสริมรายการต้นแบบนะคะ
ค่ะ
ให้มีรายการที่จะบริการการเข้าถึง ของคนหูหนวกคนตาบอดเพิ่มขึ้นซึ่งเราที่ผ่านมาเราก็ทำ
อืม
MOU กับสถานีโทรทัศน์บางช่องนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำ MOU กับอย่างสมาคม NGO และสถาบันการศึกษา
อืม
ก็มีการรณรงค์เรื่องนี้อย่างต่อเนื่องก็หวังว่าในระยะยาวเนี่ยสื่อเมืองไทยจะมีพื้นที่ให้กับคนพิการโดยเฉพาะอย่างคนหูหนวกตาบอดในการเข้าถึงสื่อภาพและเสียงเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้มากขึ้นนะคะ
อืมแล้วสำหรับคนพิการบางท่านที่อาจจะต้องการที่จะมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะ ทางช่องทางไหนยังไงบ้างอะค่ะ
ได้เลยค่ะกสทช.เรามี call center นะคะซึ่งสามารถโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงแต่ถ้าโทรไม่ติดบ้างเป็นช่วง prime time ก็อย่าเพิ่งโกรธกันนะคะ <laughs> เพราะก็มีเรื่องร้องเรียนมาเหมือนกันว่าโทรไม่ค่อยติดนะคะ แต่โทรมาได้ที่ 1200 หรือว่า 1,200 นะคะซึ่งจริงๆตอนนี้เรื่องร้องเรียนก็เข้ามาเยอะบางทีอย่างเช่นเรื่องกล่องดิจิตอลทีวีเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าถ้ายังไงเนี่ยมีคำถามอื่นๆใดเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ตลอดเลยนะคะจะมีเจ้าหน้าที่เราคอยตอบคำถามและรับเรื่องไว้ให้
ค่ะ
หรือถ้าใครใช้อินเทอร์เน็ตเยอะๆนะคะอยากจะโต้ตอบโดยตรงอย่างกับพี่เองเนี่ยก็ได้นะคะเพราะว่าจะใช้ตอบคำถามจริงๆรายวันทาง Twitter ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นช่องทางที่เราสามารถสื่อสารกับประชาชนเนี่ยได้ง่ายนะคะ
ค่ะ แล้วก็ใกล้ชิดกันด้วยนะคะ
ใช่ ถ้าไม่ได้เล่น IG นะคะแต่ว่าใช้ Twitter @supinya SUPINYA นะคะถ้าใครสนใจ
ค่ะ
อยากจะแลกเปลี่ยนกันค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะคะเราก็ได้รู้เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็องค์กรที่พี่เก๋ทำอยู่ปัจจุบันนี้คร่าวๆแล้วนะคะแต่ช่วงหน้าค่ะจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับชีวิตการทำงานเส้นทางสู่ความสำเร็จติดตามในช่วงหน้าค่ะ
อาจจะมีหลายคนในชีวิตเสียเวลากับการค้นหาตัวเองมากเลย
ค่ะ
นะคะอาจจะเพราะว่าเกรงใจ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวอาจจะไม่กล้ามันก็ทำให้บางทีเราขาดโอกาสที่จะค้นพบพลังที่แท้จริงของเรา
อืม ค่ะ คิดการไกล
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
หลายครั้งปัญหานำมาซึ่งสิ่งดีๆหลายๆอย่าง ลองมองดูดีๆสิคะ
ขอกินเค้กหน่อยนะ
เอาเลยเต็มที่
<laughs> น่ากินจังเลยอะทำไมเค้กบ้านลูกไม้ถึงได้น่ากินอย่างนี้
ใช่ไหมกินเลยกินเลยเต็มที่
ใครส่งข้อความมาแล้วนะ
หึ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมค่าโทรศัพท์มันแพงขนาดเนี้ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยแพงขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นไปไม่ได้อะประเด็นคือไม่ค่อยได้โทรออกอะเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน
เออนั่นดิ
นี่มันแพงเกินไปจริงๆอะมันแพงเกินจริงอะทำยังไงได้บ้างอะ
เอางี้เราว่าเอิร์ธลองติดต่อไปยังสำนักงานที่เกี่ยวข้องดูก่อนดีกว่าไหมลองโทรไปที่กสทช call center 1200 แล้วก็ให้เขาติดต่อไปยังสำนักรับเรื่องร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมแค่นี้เราก็สามารถแจ้งข้อมูลหรือว่าแจ้งปัญหาได้แล้ว
โอเคแต่ว่ากสทชเขารับร้องเรียนเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
รับสิเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการโทรคมนาคมอะเราสามารถสอบถามหรือว่าแจ้งเรื่องได้เลยนะโดยเฉพาะในกรณีของเอิร์ธเนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายเราสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ให้บริการและผู้ให้บริการก็จะต้องออกหนังสือแจ้งรับเรื่องร้องเรียนพร้อมทั้งแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ร้องเรียนทราบภายใน7วัน
อ๋อ โอเคดีเลยงั้นเดี๋ยวโทรเลยกสทช call center 1200
โทรเลยโทรเลย 1200 โทรเลย ติดไหม
เฮ้ยรับแล้ว
เออเออ
อ่ะสวัสดีครับครับต้องการจะร้องเรียนเรื่องค่าโทรศัพท์ที่สูงเกินไปอะครับของครับใช่ครับ มัน ไม่ใช้เยอะขนาดนี้แน่นอนครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
คิดการไกล กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคิดการไกลนะคะ ช่วงนี้พี่เก๋ก็ยังนั่งอยู่กับทันนะคะ จะมามอบแรงบันดาลใจดีๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับเส้นทางสู่ความสำเร็จให้กับคนรุ่นอย่างทันเอง แล้วก็รุ่นใหม่ๆ ที่ต้องการที่จะเติบโตมาเป็นผู้นำแบบพี่เก๋บ้างนะคะอยากจะถามพี่เก๋ค่ะว่าเส้นทางเหล่านั้นเนี่ยดำเนินมาได้ยังไงคะ
ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยเราเองคงต้อง มีระเบียบวินัยในชีวิตระดับหนึ่งนะคะก็ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะจะไม่ถึงกับโหต้องเป็นเด็กเรียนมากแต่อย่างนั้นเราก็จะต้องขวนขวายขยันอ่านหนังสืออันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่เราได้ตอนเด็กๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พ่อแม่ครอบครัวเนี่ยสำคัญมากนะคะสอนให้เราใฝ่รู้ตั้งคำถามแล้วก็ให้เรามีจินตนาการนะคะพ่อกับแม่พี่เลี้ยงมาค่อนข้างให้เสรีภาพทางความคิดนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งบางครั้งสมัยนั้นท่านก็คงกังวลว่ามากเกินไปหรือเปล่า <laughs> อย่างเช่นพออายุ15เราก็ขอมาเรียนกรุงเทพนะคะแต่ก็เดิมพันกันว่าถ้าเราสอบไม่ติดเตรียมอุดมก็ไม่ให้มาเงี้ยมันก็เหมือนกับต้องสร้างแรงคิดให้กับเราว่าเราก็ต้องขยันที่จะต้อง
อืม ค่ะ อืมก็คือเหมือนมีเป้าหมายในชีวิตก่อน
สอบโรงเรียนให้ได้ดังนั้นเราอยากจะเรียนศิลป์ฝรั่งเศสแต่ว่าที่บ้านก็อยากให้เรียนสายวิทย์เพราะเขารู้สึกไม่เข้าใจว่าเรียนภาษาจะต้องไปทำอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็มีการต่อสู้ทางความคิดกันตั้งแต่เด็กนะแต่เราก็จะพิสูจน์ให้เห็นว่าโอเคเราจะเข้าโรงเรียนที่ได้รับการยอมรับแล้วเราก็จะสอบเข้านิเทศศาสตร์จุฬามันก็เป็นการต่อรองกับครอบครัว
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้พอเขาเห็นความมุ่งมั่นของเราจากที่เขาไม่ค่อยสบายใจหรือเขากังวลเขาก็ต้องยอมอะนะคะทีนี้พอเราได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะก็ต้องขยันขันแข็งแล้วก็สอบให้ได้เรียนให้ได้นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นตัวเราเองละหลังจากที่เราโตขึ้นมาเด็กๆแน่นอนครอบครัวต้องอุ้มชูเราใช่ไหมคะให้ทางเลือกกับเราให้โอกาสกับเสรีภาพกับเราที่พอตอนเป็นตัวคนหนุ่มสาวเนี่ยเป็นจุดที่ผ่านของชีวิตเหมือนกันการที่เราจะเลือกว่าเราจะทำอะไรเนี่ย
ค่ะ อืม
เคล็ดลับความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่อย่างที่อาจจะเคยพูดไปนะคะว่าเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าจุดอ่อนจุดแข็งเราอยู่ตรงไหน
ค่ะ อืม
อาจจะมีหลายคนในชีวิตเสียเวลากับการค้นหาตัวเองมากเลย
ค่ะ
นะคะอาจจะเพราะว่าเกรงใจ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวอาจจะไม่กล้า
อืม
มันก็ทำให้บางทีเราขาดโอกาสที่จะค้นพบพลังที่แท้จริงของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดสำคัญค่ะต้องคุยกับตัวเองบ่อยๆนะคะ
อืม
ด้วยความที่เราเป็นลูกคนเดียวก็อาจจะมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็ง
ค่ะ
ด้วยความที่เราก็ต้องคุยกับตัวเองอะไม่ได้บ้านะคะ
อืม
<laughs> แต่หมายถึงว่ามันทำให้เราเนี่ยต้องไต่ตองทบทวน มันทำให้เราต้องเข้มแข็งขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะเพราะว่า
อืมเพราะว่าเราจะเป็นคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุด
ใช่ก็ ตรงนี้มากกว่านะคะ ทีนี้พอเราค้นพบว่าเราอยากทำอะไรแล้วเราก็มุ่งมั่นนะคะ
อืม
สิ่งที่เป็นคติในชีวิตที่เขียนไว้ตลอดเวลาตอนเด็กๆเขียนไว้ข้างฝาเลย เป็นเขาเรียกว่าคำคติพจน์ภาษาอังกฤษนะคะ If there is a will there is a way นะคะแปลว่าถ้าเรา
อืม
มีความมุ่งมั่นตั้งใจมันก็จะมีหนทางนะคะ
ค่ะ อืม
ในทุกๆเรื่องที่เราจะต้องเดินต่อไป
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งพอจุดที่ทำงานแล้วเนี่ยเราจะค้นพบว่าโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป
อืม
แล้วมาถึงจุดหนึ่งคนที่ตั้งใจทำเดียจะท้อได้ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
บางครั้งการยอมจำนนกับระบบนะคะหรือว่าการยอมตามน้ำกับสังคมไปมันอาจจะง่ายกว่าการที่เราท้าทายระบบนะคะซึ่งจุดแข็งของพี่พี่คิดว่าพี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะตั้งคำถามและท้าทายระบบแต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธระบบนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นการที่เราเป็น NGO มาก่อนแล้วเราเข้ามาทำงานในราชการเนี่ยเราก็พยายามที่จะต้องดำรงความเป็นอิสระของเราไม่ให้ถูกระบบราชการกลืนแต่เราก็คงไม่ใช่แบบว่า
อืม
ทวนกระแสจนอยู่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จุดสมดุลตรงนี้คือจุดสำคัญในชีวิตเหมือนกันในช่วงคนวัยหนุ่มสาวเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาคเอกชนภาคราชการหรืออะไรก็ตามแต่มันต้องมีจุดที่เราต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะสู้กับหลักการหรือเราจะถอยเราจะยอมจำนน
อืม
เพื่อที่จะรักษาหลักการบางอย่างไว้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งระดับหนึ่งนะคะความเป็นอิสระระดับหนึ่งเราถึงจะ
อืม
ฝ่าฟันมันไปได้และสร้างการยอมรับได้ซึ่งคิดว่าอันนี้คือต้นทุนทั้งหมดที่เราได้รับการยอมรับแล้วก็มายืนอยู่ในจุดนี้ได้คือการจะมาเป็นกสทช.มันก็ไม่ง่ายแต่การที่เป็นอยู่แล้วยังได้รับการ
ค่ะ ค่ะ
ยอมรับระดับหนึ่งเนี่ยมันยากยิ่งกว่า
อืม ค่ะ
ซึ่งแน่นอนตั้งแต่มาทำเนี่ยมันก็มีคนทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเราว่าเราอาจจะไม่ได้ทำมันได้ดีที่สุดนะคะ
อืม
หมายถึงว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้อะแต่ถ้าเราได้พิสูจน์แล้วว่าเราได้ทำเต็มที่ไม่นิ่งดูดายแล้วเราก็ซื่อสัตย์สุจริตกับสิ่งที่เราทำเนี่ยสังคมก็จะเห็นเองนะคะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยนอกจากที่ความมุ่งมั่น
ค่ะ อืม
ความตั้งใจแล้วเนี่ยความซื่อสัตย์สุจริตก็สำคัญในการทำงานทุกอาชีพอะค่ะ
ค่ะ
คืออย่างที่เคยมีคำมาพูดว่า เราต้องทำงานหรือปฏิบัติตนไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าและลับหลังเป็นยังไงเนี่ยให้เราคงเส้นคงวาเพราะว่าเราจะไม่ลืมสิ่งที่เราพูดไว้อันนี้สำคัญแล้วคนจะเชื่อถือเราได้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาเชื่อมั่นได้อะ
อืม อืม
การทำงานทุกอาชีพนะคะการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่ทำงานกับเราสำคัญที่สุดถ้ามีศรัทธาแล้วเนี่ยถ้าเขามีความเชื่อมั่นกับเราแล้วเนี่ยหลายๆอย่างก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีเนี่ยการจะทำงานอะไรต่อไปข้างหน้ามันก็ค่อนข้างยาก
ค่ะ
นะคะศรัทธานี่คือสิ่งที่รักษาไว้ยากที่สุดแต่ถ้ารักษาไว้ได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราทำงานอะไร
อืม
ที่จะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ
ค่ะถือได้ว่าเมื่อกี้นะคะพูดคุยกับพี่เก๋ไปก็ได้รับแรงบันดาลใจและก็เรื่องราวดีๆไปนะคะแต่ช่วงหน้าถือว่าสำคัญมากๆค่ะเพราะว่าพี่เก๋จะมาสรุปเคล็ดลับดีๆและเส้นทางสู่ความสำเร็จรวมถึงแรงบันดาลใจดีๆนะคะใครที่ต้องการ ความสำเร็จในอนาคตและก็ความเป็นผู้นำแบบพี่เก๋อย่างนี้นะคะติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยนอกจากที่ความมุ่งมั่น ความตั้งใจแล้วเนี่ยความซื่อสัตย์สุจริตก็สำคัญในการทำงานทุกอาชีพอะค่ะ
ค่ะ คิดการไกล
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะช่วยให้คุณผู้ชม มีช่องทางในการรับบริการเรื่องร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนอย่างง่ายๆ ที่จะทำให้คุณสะดวกและรวดเร็วด้วยค่ะ โดยกสทช ได้เปิดช่องทางใหม่ในการให้บริการรับเรื่องร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Mobile NBTC 1200 บนสมาร์ทโฟนได้แล้วสำหรับการทำงานของแอปพลิเคชันนี้ นอกจากจะรองรับการใช้งานในเรื่องร้องเรียนแล้ว ยังสามารถสอบถามและหาคำตอบจากคำถามคำตอบที่พบบ่อยได้อีกด้วย เพียงคุณผู้ชมจะต้องลงทะเบียน เพื่อแสดงตัวตนในการใช้งานครั้งแรก และสามารถร้องเรียนหรือสอบถามผ่านแอปพลิเคชันนี้กับทางสำนักงานกสทช ได้โดยตรงค่ะ และที่ทันสมัยมากไปกว่านั้นนะคะ คุณผู้ชมสามารถแนบไฟล์ภาพหรือวิดีโอ พร้อมทั้งส่งข้อมูลพิกัดสถานที่ และความแรงสัญญาณของคลื่นจากเครื่องโทรศัพท์ ประกอบการร้องเรียนเพื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลแล้ว ก็จะประสานงานกลับผ่านทางแอปพลิเคชันนี้ หรือช่องทางที่ลงทะเบียนไว้เช่นเดิมค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเทคโนโลยีช่วยอำนวยความสะดวกให้เราใช้ชีวิตได้อย่างไร หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ เพื่อที่สำนักงานกสทช จะได้นำไปปรับปรุงแอปพลิเคชันให้มีความทันสมัย และเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากกสทช สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไร กลับมาติดตามชมกันได้ในฝันให้ไกลไปให้ถึง สวัสดีค่ะ
คิดการไกล กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคิดการไกลกันแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ถือได้ว่าจะให้พี่เก๋นะคะ ช่วยสรุปเคล็ดลับดีๆค่ะ เส้นทางสู่ความสำเร็จให้กับรุ่นน้องๆต่อๆไปที่กำลังจะเติบโตมาเป็นผู้นำในอนาคตหน่อยค่ะ
ค่ะก็น้องๆเด็กรุ่นใหม่นะคะจริงๆพี่เป็นคนเชื่อมั่นในคนรุ่นใหม่นะเพราะว่าบางทีมันมีคำกล่าวที่ว่าบางทีพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราอาจจะพลังลดลงหรืออะไรมากขึ้นอันนี้ก็กำลังสู้กับตัวเองเหมือนกันนะเพราะ 40กำลังเป็นวัยกลางๆเพราะเรามีพลังมาตลอดแต่ว่าพอเราเห็นคนรุ่นใหม่เราจะมีพลังเราจะเชื่อมั่นแม้ว่ายุคนี้ผู้ใหญ่หลายคนจะชอบบ่นว่าทำไมเด็กรุ่นนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วแน่นอนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเด็กรุ่นนี้กับเด็กรุ่นที่แล้วอาจจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่คนรุ่นใหม่มีเหมือนกันเนี่ยคือความบริสุทธิ์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าพลังบริสุทธิ์อะค่ะ
อืม
นี้ถ้าเราสามารถใช้พลังบริสุทธิ์นี้ไปในทางที่เป็นสร้างสรรค์กับตัวเราเองและครอบครัวและสังคมได้เนี่ยประเทศชาติมันก็จะพัฒนาไปได้มากนะคะแต่ว่าก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ก็ต้องเกื้อหนุนด้วยสำคัญที่สุดคือต้องให้เสรีภาพทางความคิดนะคะแต่ว่าตัวเด็กเยาวชนเองเนี่ยก็คงจะต้องเขาเรียกว่าค้นหาพลังแห่งการสร้างสรรค์ของเราให้เจอเพราะวัยหนุ่มสาวเป็นวัยที่เราจะมีอิสรภาพสุดละเรากังวลเรื่องอื่นน้อยสุดละนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่ใช้พลังในช่วงนี้ในการแสดงออกอย่างเต็มที่เนี่ยบางครั้งเราอาจจะเสียดายก็ได้เพราะถ้าจะฝากไว้กับน้องๆนะคะก็อย่าปล่อยเวลาในวัยหนุ่มสาวให้มันเสียไปโดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเต็มที่แต่แน่นอนว่าเรามีภาระหน้าที่ในชีวิตในฐานะลูกนักเรียนพลเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็อาจจะต้องนอกจากทำอะไรตามที่ใจเราฝันแล้วเนี่ยเราอาจจะต้อง
อืม
คำนึงถึงการที่เราทำตามหน้าที่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรตามใจที่เราฝันกับทำตามหน้าที่มันอยู่รวมกันได้ด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำคัญที่สุดคืออย่าท้อถอยถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ ถูกต้องในหลักการและไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะแล้วก็ค้นพบพลังต่อไปเรื่อยๆหลักคิดสุดท้ายที่พี่จะยึดเสมอเนี่ยก็คืออยากจะเล่าให้น้องๆตอนสมัยเด็กๆเนี่ยพี่ได้แรงบันดาลใจจากการอ่านวรรณกรรมเรื่องหนึ่งนะคะชื่อวรรณกรรมนกนางนวลโจนาธานลิวิงสตันนะคะเจ้านกนางนวลเนี่ยมีตัวหนึ่งเนี่ยที่มันพยายามจะบิน
ค่ะ อืม
สวนทางกับชาวบ้านพยายามจะขบฏนะคะเพื่ออยากจะค้นหาความหมายในชีวิตแต่ก็ถูกท้าทายตลอดเวลาเลยว่าจะทำไปทำไมอะไรยังไงนะคะแต่เขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำอะไรตามกระแสคนอื่นเขาอยากจะหาความหมายของชีวิตเขาเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็เขายิ่งทำมันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งบินทวนกระแสมันก็ยิ่งเหนื่อย
ค่ะ
แล้วก็วินาทีจะท้อถอยเขาก็ถามตัวเองว่า เราลองบินสูงขึ้นกว่านี้ได้ไหมแล้วเขาก็ลองทำมันก็ได้นะคะ
อืม
คือมันเป็นแค่คติให้เราเห็นว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเราอาจจะท้อถอยว่าเราทำได้แค่นี้เราคงไม่ไหวแล้วแต่ใครจะรู้เราอาจจะพบ สิ่งพลังที่เรามันมีมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะคะ
ค่ะ
ใจเป็นตัวกำหนดหลายๆอย่างเลย เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เนี่ยพลังพรั่งพรูมากเลย อยู่ที่ว่าเราจะใช้มันถูกทางหรือเปล่าสำคัญที่สุดคือความฝันของตนเอง
อืม
ความฝันของครอบครัว ความฝันต่อประเทศชาติ ถ้ามันหลอมรวมได้เป็นพลังหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยทุกคนจะได้ประโยชน์จากมันหมดนะคะ ก็อาจจะต้องลองหาคำตอบดูว่ามันมีไหม
ค่ะ
สิ่งนั้นแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าสู้ๆนะคะ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเราใช้พลังมันอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ท้อถอยหรือยอมจำนนง่ายๆค่ะ
อืมสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้พี่เก๋ฝากถึงคนพิการค่ะคนอื่นๆที่กำลังต่อสู้ก้าวออกมาสู่สังคมอยากให้เขา
ค่ะ
กล้าแสดงออกในด้านไหนยังไงบ้างเพื่อให้เขาเนี่ย มีส่วนในการพัฒนาสังคม
ค่ะ
ค่ะ
ยุคนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ เป็นยุคที่เรื่องสิทธิมนุษยชนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะ เราจะเห็นว่าหลายเรื่องในอดีตที่เป็นเรื่องที่คนอาจจะไม่ให้ความสำคัญ หรือมองว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของจิตใจน่าสงสารเรื่องความพิการจริงๆไม่ได้เป็นเรื่องที่
ค่ะ
สังคมต้องเห็นใจสงสารแต่มันเป็นเรื่องสิทธินะคะ
อืม
มนุษยชนความเสมอภาคศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่สหประชาชาติรองรับเนี่ย เพราะฉะนั้น เราเองเนี่ยอาจจะไม่ต้องน้อยใจในโชคชะตา แต่ว่าขอให้เรารู้ว่าเรามีสิทธิ์เหมือนคนอื่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนพิการจริงก็ต้องลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ที่ตัวเองพึงได้พึงมีนะคะ
ค่ะ
ในฐานะที่ถ้าเรายังเข้าไม่ถึงสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานอะไรเนี่ย เป็นเรื่องไม่แปลกที่เราจะลุกมาเรียกร้องกับรัฐแต่ขณะเดียวกันเราเองก็อาจจะต้องพยายามฝ่าข้ามขีดจำกัดของเรา
อืม ค่ะ
ถ้าเราฝ่าข้ามขีดจำกัดพบพลังที่มากกว่าได้แล้วเนี่ย เราเองก็จะมีความสุขกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงเป็นสองส่วนนะคะ ในส่วนของรัฐและสังคมเอง
อืม
ต้องสร้างสภาวะที่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตการใช้ชีวิตของคนพิการ มองมันเป็นเรื่องของสิทธิ
ค่ะ
มนุษยชน ไม่ได้เป็นเรื่องของความเมตตาสงสาร แล้วก็มองเป็นเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับคนทุกคนด้วยเพราะอย่างที่เคยพูดนะคะว่าวันหนึ่งเราจะกลายเป็นคนพิการกันหมดเมื่อเราอายุมากขึ้นหรือเมื่อวันหนึ่งเราอาจจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม
คนท้องเด็กคนไม่สบาย หรือคนอาจจะไม่พิการวันหนึ่งเกิดไม่สบายอ่อนแรงเป็นลมขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องพึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งก็ต้องขอบคุณคนพิการจำนวนไม่น้อยที่รวมตัวกันลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิอย่างเช่นต้องมี ลิฟต์หรืออะไรในรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าการมีสวัสดิการขั้นพื้นฐานของสังคมเนี่ยก็อยากให้คนพิการรวมพลังกันแล้วก็เรียกร้องสิทธิตรงนี้ต่อไปเพื่อที่จะทำให้คนในสังคมได้ประโยชน์ด้วย
อืม
แต่ในส่วนของเฉพาะตัวปัจเจกบุคคลก็อยากให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะเกิดมาไม่เหมือนกัน หรือเจอเรื่องราวในชีวิตไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เราเหมือนกันมีแน่นอนคือลมหายใจของเรานะคะถ้าเราใช้ลมหายใจแต่ละวันของเราให้มีคุณค่าและมีความหมายได้
ค่ะ
ชีวิตเราก็จะมีความหมายไม่แพ้คนอื่นค่ะ
ค่ะถือได้ว่าวันนี้เต็มอิ่มไปด้วยกำลังใจดีๆนะคะแล้วก็แรงบันดาลใจรวมถึงเรื่องราวที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จแสดงว่าทุกคนเนี่ยสามารถไปสู่ความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะเพียงแค่เรามีใจที่มุ่งมั่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณสุพินยากลางนรงค์มากๆค่ะที่ให้เกียรติกับรายการคิดการไกลของเรานะคะในการมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องราวดีๆและก็แรงบันดาลใจค่ะที่จะนำพาให้เราไปประสบความสำเร็จค่ะแต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมให้โอกาสตัวเองค่ะเรียนรู้แนวทางแนวคิดใหม่ๆเพื่อให้เรานะคะไปได้ไกลไกลเท่าที่ใจเราฝันไว้ในรูปแบบของเราเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงของรายการคิดการไกลกันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ทันขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ